ขอกราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลง เอ้ยมิตรรักแฟนเพลงไม่ใช่ มิตรรัก YouTube ทุกๆท่านนะครับชาว FC ทุกๆท่านอยู่ผมสวรรค์ Channel ในช่องสวรรค์ Channel หายไปหลายวันเลยนะครับผมเพราะว่ายังไม่มีกำลังใจทำคลิปนะครับผมวันนี้ก็กลับมาละนะครับผมกลับมาทำคลิปแล้วนะครับผมโอเควันนี้ผมก็จะมาทำคลิปแนวแจกเหมือนเดิมนะผมเพราะว่าคลิปที่แล้วแนวแจกนี้ยอดวิวพุ่งสูงถึง100กว่าแล้วนะครับผมขอบคุณนะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือเรียกว่ากด Subscribe กดกระดิ่งถ้าคุณกดกระดิ่งแล้วมันจะมีขึ้นมาอีกหนึ่งปุ่มให้คุณกดเข้าไปกดเลือกทั้งหมดมันจะแจ้งเตือนเมื่อตอนผมลงคลิปนะครับผมมีน้อง FC คนหนึ่งพูดว่าพี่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 อย่าพูดรอเรือเยอะได้ไหม เช่นคำว่ากราบสวัสดีครับนั่นน่ะอย่าพูดถึงขนาดนั้นได้ไหม อย่างนั้นเขาไม่ให้พูดรอเรือใช่ไหมผมก็พูดรอลิงแทนนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับนะ มีน้อง FC คนหนึ่งนะขอบคุณครับที่แนะนำมาให้ผมปรับปรุงนะผมโอเคครับขอบคุณครับ ติดตามพี่ต่อไปนะผมแล้วก็โอเคมาเราจะมาแจก อยู่ <coughs> ที่นอนนะผมตอนนี้เราจะมาแจก Add on Lucky Block นะผม Lucky Block นะผม Lucky Block โอเคเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์2อันนะผมจะมี2อันนะให้คุณกด ดาวน์โหลดทั้ง2อันเลยนะผมเพราะคุณกดดาวน์โหลดทั้ง2อันดาวน์โหลดอันเดียวไม่ได้นะผมคุณกดดาวน์โหลดทั้ง2อันเลยผม โอเคตอนแรกก็กดเข้าไปในลิงก์ครับผมลิงก์ผมอยู่ใน YouTube ผมไปเอาของคนอื่นมานะผม โอเค โอเค โอเคผมเอามาจากช่องนี้เหมือนเดิมนะผมอย่าลืมไปติดตามเขาด้วยนะผมช่องที่ชื่อว่าดาวซาซาเกมเมอร์ใช่ไหม ช่องเนี้ย ช่องนี้บอกอย่าลืมไปติดตามเขาด้วยนะครับผม เนี่ยเขาจะลงเกี่ยวกับ Minecraft เดี๋ยวว่า stream Minecraft อะไรต่างๆเนี่ย หรือว่า GTA โอ้นอกเรื่องละไป อย่าลืมไปติดตามเขาด้วยนะครับผม โอเคกดเข้าไปตรงลิงก์นะผม ลิงก์อันแรกนะผมอันที่ เข้าไปเลย Let's go ตืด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 โอเค ไม่ต้องสนใจมัน โอเคกดเลือกไทยแล้วปิดไปแล้วก็ดาวน์โหลดนะผม โอเค คุณต้องการแทนที่ไฟล์ไหมผมดาวน์โหลดไปแล้วนะผมถ้า
ทำงานต่อแล้วเลิกปุ่ม ดาวน์โหลดปุ่ม คุณต้องการดาวน์โหลดเกมอีกครั้งไหม
อ๋ออีกครั้งใหม่ก็กดดาวน์โหลดต่อไปนะผมโอเคกดเปิดนะผม เปิดมันจะมีให้เรียกนะผมแอปแตกไฟล์ แอปแตกไฟล์หรือ แอปแตกไฟล์หรือ Minecraft เนี่ยผมคุณกดเลือกเข้าไปตรง Minecraft นะผม กดรอสักครู่นะผม โอเค รอสักครู่นะผมเดี๋ยวผมขอตัดไปตอนเอ๊ะมันจะเข้าเกมได้นี่ไม่ตัดละไม่ตัดละอ่ะไม่ตัดละ ตึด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  เพลงอะไรนะ โอเคอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนะผมถ้าคุณกดกระดิ่งไปแล้วมันจะมีขึ้นมาหนึ่งปุ่มให้คุณกดเข้าไปกดเลือกทั้งหมดมันจะแจ้งเตือน เมื่อตอนผมลงคลิปนะครับผมในช่องสวรรค์ Channel นะไอ้ลูกพี่ดำนะผมขอหยุดการ หายไปก่อนนะผมเดี๋ยวจะมาไหนที่ประมาณปีหน้านะผม รอให้ด่านเปิดถ้าด่านเปิดกลับไปโรงเรียนนี้ทีมงานครบนะผม ทีมงานครบนี่ ลูกพี่ดำก็จะกลับมานะผมตอนนี้ยังขอ หยุดการถ่ายทำ ลูกพี่ดำไปก่อนนะผม เพราะว่าทีมงานไม่พร้อมทีมงานไม่เยอะนะผมนี่จะขึ้นมาผมแจ้งเตือนมา รอสักครู่นะผม โอเคถ้ามันขึ้นมาปะกล้องสองเนี่ย โปรแกรมมันจะมีเสียงสองครั้งนะผมให้คุณกดออกมา กดออกมานะผมแล้วก็กดเข้าไป ลิงก์อันที่สองที่ผมจะทิ้งให้ผม ก็ไปเลย Let's go โอเคกดดาวน์โหลดเลยผม โอเคกดเปิดอ้าว กดเปิดนะผม กดเปิดเลยนะผมเหมือนเดิมนะผมเหมือนเดิม เปิดอยู่ข้างล่างนะผม โอเค โอเครอสักครู่นะครับผม ตืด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 อาจจะมีเสียงรบกวนขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะผมเพราะว่าตอนนี้ผมถ่ายตอนกลางวันแล้วก็บ้านผมคนเยอะนะครับผมนั่นแหละผมยังไม่มีตังค์ซื้ออะไรนะ ผมไม่มีตังค์ที่จะทำให้ห้องหนาแล้วก็ไม่ให้เสียเข้ามาในห้องผม นะครับผมไม่มีตังค์นะ อย่าลืมติดตามผมเยอะๆนะผม ถ้า Subscribe ครบ 1,000 Subscribe นะผม ผมอาจจะจัดกิจกรรมนะผมกิจกรรม เดี๋ยวรอสักครู่นะผม รอสักครู่นะผม อ้าวเกม โอเคมันจะแจ้งเตือนมาปุ้ม แล้วก็อีกทีนึง โอเคสองครั้งแล้วผมจะแจ้งมันแจ้งเตือนมาสองครั้งแล้วผมแล้วก็ให้คุณกดเข้าไปตรง ตอนนี้ skin ผมหายไม่ต้องสนใจเลยหรอก skin ผมหายไม่ใช่หายผมกดลบ skin เองครับผมนั่นแหละมือผมไปโดนไงนั่นแหละผมไปล้างขยะ เพิ่ม ลบ skin ตัวเองไปเลยผมกดเข้าไปตรงนี้ผม setting ไม่ตัดวิดีโอแล้ววิดีโอมันก็ยากอย่างนี้แหละ นี่กดเข้าไปตรงนี้ครับผม อะไรอ่านชื่อไม่ออก กดตรงเขียวๆนะผม แล้วก็กดไปตรงอัน นี่ตอนนี้ดูเป็นตอนนี้คุณดูก่อนนะผมว่ามันยังไม่มีอะไรนะผม นี่ให้คุณกดเข้าไปตรงนี้นะผม จังหวะ ใส่ไป กดออกมาผม รอสักครู่นะผม มันจะเป็น lucky block เหมือนของคอมเลยนะผม สุดยอดแบบว่า บางคนถามว่า lucky block คืออะไรครับlucky block ก็คือแบบว่ามันจะเป็นกล่องแบบมันเหมือนเป็นกล่องสุ่มนะผมสุ่มว่าจะได้อะไรนะผมนั่นแหละครับผม บางทีก็ร้ายบางทีก็ ร้ายบางทีก็ดีนะผมบางทีก็ได้บล็อกเพชร โอเคคุณกดสร้างโลกครับผม ผมกดสร้างโลกใหม่เลย แล้วแต่คุณถ้าคุณจะกดสร้างโลกเก่าก็เพราะก็คือตรง รูปปากกาผมแล้วก็เอามาใส่เหมือนเดิมผมมาใส่ตรงนี้กดตรงนี้ครับผม ก็ไปตรงนี้ โอเคแล้วก็ใส่ โอเคเราจะได้ประมาณนี้ แล้วก็กดไปข้างล่างผม กดไปตรงนี้แล้วก็ใส่ไป กดตรงนี้ผมไม่ต้องสนใจอะไร โอเคแล้วก็เราก็ ผมจะปรับเป็นโหมดครีเอทีฟนะผมโอเค สร้างโลกเลยผม ใครที่ไม่ทันยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์มาถามตรงช่องคอมเมนต์นะผมหรือใครอยากคุยกับผมก็ ทักมาทางเฟซที่ชื่อว่าสวรรค์หนุ่มไตนะครับผมแล้วก็ใครอยากคุยกับ Messenger ผมก็ทักใน Messenger ที่ชื่อว่าสวรรค์หนุ่มไตนะครับผมจะเป็นรูปท้องฟ้านะผม นั่นแหละหรือไม่ก็อยากสอบถามก็ในช่องคอมเมนต์นะผม ในช่องคอมเมนต์นะ ในช่องคอมเมนต์ก็เดี๋ยวผมจะตอบทันทีเลยผม ถ้าผมมาอ่านนะผม โอเคกดตรงไปกดเข้าไปตรงนี้ผม อ่านไม่ออก กดเข้าไป รอนะครับผม ให้ผมตัดดีไหมเนี่ยตัดคลิปไปถึงตอนนั้นอะ ขี้เกียจตัดต่อผมไม่ตัดดีกว่า คลิปอาจจะลงสดนะครับผมอาจจะไม่ตัดต่อเพราะว่าตอนนี้แอปตัดต่อผมลบทิ้งไปแล้วยังไม่ได้โหลดแอป ยังไม่ได้ดาวน์โหลดแอปตัดต่อมาเลยนะครับผม นั่นแหละนะผม นั่นแหละนะผม ไม่เป็นไรไม่ตัดต่อก็ยาวๆเลยนะครับผมยาวๆเลย คุณผู้ชมอาจจะไม่เบื่อนะผม รอสักครู่นะผม มันก็เกมช้านะถ้าสับมือถือผมอะ ผมจะให้คุณผู้ชมนึกให้เวลาคุณผู้ชมนึกว่าถ้าเราทำแล้วแล้วจะอยู่ตรง ไหนนะเกมครับนะ ให้ผมตอบเลยไหมตึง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 ตอนนี้โซกเอ้ยตอนนี้โซกอะไรคือโซก ตอนนี้เราก็สร้างโลกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเคคุณผู้ชมอยากรู้ใช่ไหมว่ามันจะอยู่ตรงไหนครับผมเข้าไปตรงนี้ กระเป๋าแล้วผม โอเคเข้าไปตรงนี้ แล้วก็เราต้องไปหาตรงไข่ monster นะผม แน่นอนครับผมอยู่ตรงไข่ monster นี่เราก็จะเจอนี่ครับผม นี่แหละกล่องเดียวนั่นแหละ นะผมเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะผมเดี๋ยวผมเปิดเสียงด้วยให้คุณผู้ชมได้ยินเสียงด้วย อันนี้ลดเสียงนี่ไปอันนี้เปิดไป นี่ผม สภาพ lucky block ก็จะเป็นแบบนี้ครับผมเดี๋ยวผมจะทำให้ดูก่อน นี่เป็นแบบนี้ครับผม นี่ แบบนี้ถ้าผมกดแตะไปตรง lucky block ก็แสดงว่าเหมือนเรากดเปิด กล่อง lucky block นะผม โอเคเปิดเลย1 2 3ตัวเอาละวัด โอ้ยตาบอดเลยครับผม นี่ไงนี่ก็คือการโชคร้ายของผมนะผมเดี๋ยว ไม่เห็นเลย อันนี้ก็คือตาบอดนะผมดิสถานะตาบอดนะ นมเอานมมากินนะผม นมช่วยได้นะผม ถ้าโดนระเบิดนี่โอ้โหมือถือผมอาจจะถ่ายต่อไม่ได้อะ มือถืออาจจะค้างอะ โอเคเป็นตอนเช้านะผม โอเค รอให้ monster จากการ ให้ monster หายไปก่อน เดี๋ยวผมจะปรับอันนี้ผมแบบไม่ให้ monster เกิดหรือเปล่า ดีหรือเปล่าน่าจะดีเนาะ โอเคไม่ลื่นเอาลื่นละไม่ลื่นว่ะ อ่ะแล้วผมจะได้กระดูกเอ้ยกระดูกไม่ใช่ stick โง่ๆนะ โอเคแล้วก็อะไรอ่ะใหญ่นมลืมไปโอเคนมเอาไว้ก่อนนะผมโอเคแล้วก็เราก็มากล่องที่2แล้วผม จวับ อะไรอ่ะ อ๋อน่าจะเป็น monster แน่นอนผมปิด monster เปิดดีกว่า ยากเลยหมดยากเลย โอเค ตวับ อะไรอ่ะ เฮ้ย what เพิ่งได้นะเนี่ยได้ดาบนะผมเล่นทุกครั้งไม่ได้ดาบเลยนะ ดาบทองอะไรเนี่ย มันเขียนว่าอะไรอ่ะ เนี่ยผมโง่ผมอ่านไม่ออกอะ เขียนว่าอะไรอ่านให้ผมฟังหน่อย แล้วก็คอมเมนต์ไปแล้วก็คอมเมนต์มาตรงช่องคอมเมนต์นะผม ผมจะมีความสุขอย่างยิ่งนะผมโอเคต่อไป จะว่า เฮ้ยได้แกะลุงนะผมแกะลุง จะลองข้ามดูนี่อ๋อนี่ติดไฟดาบติดไฟ ดูดิผมจะได้ เป็นสีอะไรอะไรอะไรเขาเรียกอะไร ขนแกะ ขนแกะสีดำแล้วก็เนื้อใช่ไหม อร่อยเลยอะ เสียงเกมดังมาก ได้ยินอยู่เนาะ ต่อไป จะว่าโอ้โหผีซอมบี้ครับผม โอเคต่อไป เฮ้ยเชี่ย เห็นไหมฟ้าผ่าแล้วผม น่าจะไม่เห็นน่าจะไม่ทันนะผมนี่อันนี้เขาคือถือว่าโชคดีครึ่งหนึ่งโชคร้ายครึ่งหนึ่งนะผมเราจะได้ ดับไฟก่อน เราจะได้แบบว่า เพชรนะผมแล้วก็จะมีสายฟ้าผมจากบนท้องฟ้านะผม สายฟ้าจากบนท้องฟ้าแล้วก็ลงมา ตรงนี้แล้วก็เหมือนเทพเจ้าให้เพชรแก่เรานะผมนี่จะเป็นเพชรหนึ่งก้อนนะผมแต่ก็ถ้าเราวางแล้วก็อยู่ใกล้ๆนี่โอกาสเสี่ยงตายมีนะผม นี่เราก็จะได้เพชรหนึ่งก้อนนะผมเพชรปกติครับผม ต่อไป เดี๋ยวจะบินก่อน เลยเพราะว่าน่าจะไม่ดีอะ อะไรอีกอะ อ๋อ ดาบไม้หรือว่าไม้นะ โอเคต่อไปผมจะเปิดไกล ไกลไกลนะผม อีกแล้วนี่ เห็นใช่ไหม คุณผู้ชมเห็นสายฟ้าใช่ไหมเมื่อกี้เห็นสายฟ้าเลยเนาะ แล้วมันก็จะเสกอะไรอะ จะเสก creeper มาผมแล้วก็พร้อมกับสายฟ้านะผม โหดอะนะผม พอจะไม่ตัดคลิปนะผม อีกกล่องนี้ อะไรอีกอะ ว้าว นี่ ได้ชุด เพชรอะไรไม่รู้อะไอชุดเพชรไม่ใช่ชุดทอง ต่อไปผม อีกแล้ว คราวนี้เป็นซอมบี้นะผม ติดสถานีหน้าหรือเปล่าเนี่ย โอเคเมื่อกี้ติดสถานะแล้วก็ปรับไปตอนเช้า ดังเกินเสียงดังเกินไปตรงอื่นกันดีกว่าครับผม โอเคไปตรงอื่นกันดีกว่า โอ้ยแหลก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  ถ้าผมไม่ถ่ายคลิปนะ ผมเล่นเฉยๆนี่ไม่แหลกนะผม เกินไปไม่มีเกาะเลยเหรอ โอเคเดี๋ยวตรงนี้แล้วกัน ถ้าผมไม่ถ่ายคลิปถ้าผมเล่นปกติมันจะไม่แหลกนะผม เดี๋ยวผมขอปรับไปปรับอะไรสักหน่อยนี่ โอเคลิงก์ก็จะอยู่ด้านล่างคลิปนะผม ก็ไปดาวน์โหลดได้เลยครับผมตรงด้านล่างคลิปนะผม โอเคไม่ค่อยแหลกละ โอเคไป ว่ากล่องนี้โชคดีหรือไม่โชคดีครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะผมไปเลยกล่องสุดท้าย เห็นใช่ไหม เห็นสายฟ้าใช่ไหมลงมาจากฟ้า ชื่อค่ะ เอานี้ไปกิน เฮ้ยมัน drop อะไรอะ เมื่อกี้มันไม่ใช่ creeper ธรรมดาเป็น creeper สายฟ้านะผม มันคืออะไรมัน drop นี้มาครับผม ทำอะไรไม่ได้ คืออะไรอะ ไม่รู้ไม่รู้ โอเคกล่องสุดท้ายครับผมผมจะเรียงให้เลยผมหนึ่งกล่อง สอง สามสี่โอเคเดี๋ยวเราค่อยมาเปิดทีละกล่องนะผม เปิดทีละกล่องนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะผมสี่กล่องสุดท้ายผมจะเปิดให้ดูนะผม คราวนี้สุ่มให้เลย นะผม โอเค ท่านชมต่อไปนี้คุณจะได้รับดู ไปดูกันเลย เอาละคืออันนี้ครับผม เอาติดสถานะด้วยครับผม ตอนเช้า ปรับแป๊บนึงเอาโหมดเดิมดีกว่ามันทำยาก เอาหายเฉย สถานะหายเร็วเนาะ แป๊บนึงนะ เฮ้ยค้าง โอเค มา กล่องที่สองครับผม จะวาร์ป วิอะไรอ่ะ โอ้โห เห็นไหม ตอนแรกเป็นตัวเดียวครับผม ตอนแรกเป็นตัวเดียวแล้วก็ แยกออกมาเลยผม มันเหมือนอัดกันมาแล้วผม โอ้โห สุดยอดอ่ะ โอเค ต่อไปกล่อง นี่ครับผม อุ้ย เห็นไหมสายฟ้า โอ้ เห็นสายฟ้าด้วยสวยอ่ะ นี่ ไอ้พวกนี้ก็จะโดนไป อันนี้คือจะกลายเป็นบล็อกเพชรนะผม โอเค กล่องสุดท้ายนะผม จะจบคลิปนี้แล้ว โอเค อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่งด้วย เฮ้ย เป็นอัน โอ้โห ไม่ใช่ creeper ธรรมดา creeper สายฟ้ากลายเป็น creeper สายฟ้าเฉย เมื่อกี้มันน่าจะโดนสายฟ้าครับผม โอเค อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะผม ถ้าคุณกดกระดิ่งแล้วมันจะมีขึ้นมาหนึ่งปุ่มให้คุณกดเข้าไปกดเลือกทั้งหมดจะแจ้งเตือนเมื่อตอนผมลงคลิปนะผม กล่องสุดท้ายไปเลย วิอะไรอ่ะ What เฮ้ย มันคือนั่นนะผม มันคืออะไรนะ ไอ้เจ้า skeleton นะผม มันใส่ชุดเพชรนะผม เพชร enchant ด้วยนะ เอาหายไปไหนหรอวะ ยังไง ยังไง เฮ้ย สุดยอดอะ เจ๋งอะครับผม โอ้โห สวยนะเนี่ย โอเค แล้วก็ผมขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะ แล้วก็ เข้ามาทำอะไรกันเป็นพวกเนี่ย โอเค ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามผมด้วย ตอนนี้มันแหลกมากเลยตอนเนี้ย ขอปิดคลิปบนฟ้าก็แล้วกัน โอเค ประมาณนี้ โอเค ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะผม ถ้าคุณกดกระดิ่งไปแล้วมันจะมีขึ้นมาอีกหนึ่งปุ่มให้คุณกดเข้าไปกดเลือกทั้งหมด มันจะแจ้งเตือนเมื่อตอนผมลงคลิปนะครับผม แล้วก็ถ้ายอดวิวคราวนี้มันดี มันดี มันดี มันดีเหมือนครั้งที่ก่อนนะผม ผมก็จะกลับมาแจกเหมือนเดิมนะ ผมก็จะกลับมาแจกเหมือนเดิมนะ ก็ อันนี้เห็นไหม ยังขนาดยังไม่ใส่แสงเงานะ มันก็แหลกแล้วเนี่ย โอ้โห ตอนแรกผมว่าจะใส่แสงเงา ผมไม่ใส่ดีกว่านะผม โอเค แล้วก็กับผมก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อน แล้วก็คราวหน้าอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่ง กดเลือกทั้งหมดนะครับผม มันจะแจ้งเตือนเมื่อตอนผมลงคลิปนะครับผม แล้วก็ ถ้ายอดวิว หรือยอดกดไลค์ หรือยอดเม้นต์ ดีนะครับผม ผมก็จะกลับมาแจกเหมือนเดิมนะผม ครั้งที่แล้วผมก็แจก texture pack แสงเงาในเกม Minecraft นะครับผม แจก texture pack แสงเงาในเกม Minecraft แต่ครั้งนี้ผมก็มาแจก Lucky Block นะครับผม โอเค อย่าลืมติดตามช่องดาวซ่าซ่าเกมเมอร์ด้วยนะครับผม ผมเอามาจากเขานะครับผม โอเค โอเค ครั้งหน้าผมอาจจะมาแจกอะไรอีก อย่าลืม อย่าลืม รอดูเลยครับผมอย่าลืมรอดูไว้ว่าผมจะมาแจกอะไรอีกนะผมไอ้ส่วนรับใช้ลูกพี่ดำเนี่ยผมขอหยุดพักไปก่อนนะผมแล้วก็ผมก็จะมาทำอีกทีประมาณปีหน้าแล้วรอให้ อันนั้นนะผม รอให้ ทีมงานรับใช้ลูกพี่ดำเรามาครบนะผมแล้วก็เราก็ จะมาลงนะผมประมาณปีหน้านะถ้ารอให้ดันเปิดนะผมโอเคเดี๋ยวปีหน้าหรือปีไหนนู่นนะผมไปแล้วผม bye bye ผมหล่อไหมไม่หล่อนะเพราะ skin ไม่ใช่ skin ผม skin ผมกำลังทำอยู่ ไปละ เออไม่หล่อไม่หล่อไม่หล่อโอเคไปแล้วนะผมไปจริงๆนะผมโอเคไม่ตัดต่อละลงสดๆแล้วผมไปแล้วผมอย่าลืมดาวน์โหลดทั้งสอง อย่าลืมดาวน์โหลดทั้งสองที่จะแพ็กนะผมเอ้ยทั้งสอง อันนะผมแล้วก็ทำตามผมนะผม รับรองคุณได้แน่นอนนะผมนั่นแหละคณะผมจะมาแจกอีกทีนะทั้งสองอันนะผมถ้าคุณไม่ได้โหลดทั้งสองอัน คุณก็ไม่ได้ไข่แบบนี้ครับผม คุณก็จะไม่ได้ไข่อันนี้ครับผม พอคุณเข้าไปใน monster แล้วคุณก็จะไม่ได้แบบนี้ครับผม นี่แบบนี้ แบบนี้ครับผม นี่เข้าไปตรงไข่ monster ไข่ monster ไข่ monster นี่ ถ้าคุณทำไม่สำเร็จคุณจะไม่เห็นอันนี้ครับผมนั่นแหละถ้าคุณทำสำเร็จคุณจะเห็นอันนี้ไปแล้วผมใช้Minecraft เวอร์ชัน1.16 กว่าๆนะผมไม่รู้อะขี้เกียจดูครับผมไปแล้วผมสวัสดีครับบ๊ายบายไม่ตัดต่อแล้วลงสดเลย